เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกรรมไหมพี่
เกี่ยวแบบอ้อมๆได้ไหมอะมันเหมือนกับมันเป็นการถอดรหัสกรรมอะเบอร์มงคลไม่ใช่แค่ว่าเปลี่ยนแล้วได้ตามที่เราขอนะ
และการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันช่วยแก้กรรมได้จริงไหมพี่
ไม่ได้ช่วยแก้กรรมไปเกี่ยวอะไรอะทำไปแล้วทำเรื่องเลวไปแล้วเปลี่ยนเบอร์แล้วมันหนีได้เหรอที่ผมเคยพูดกับผมว่าการที่เขาโดนคนโกงเงินเป็น10 ล้านอะอันนี้เขาเรียกว่าวิบากกรรมที่หยาบที่สุดคุณเจอวิบากกรรมไม่ได้ใหญ่หรอกต้องพิสูจน์จะให้ผมมีคำตอบแบบวิทยาศาสตร์ผมไม่ได้มีให้อะแต่นี่คือความจริงที่ผมเจอ
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกรรมไหมพี่
ถ้าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับกรรมไหมมารู้จักกรรมกันก่อนกรรมมีอะไรบ้างอะวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมถูกปะ
ครับ
เกิดจากกายใจกรรมเนี่ยมันก็มีการกระทบต่อคนหนึ่งคนไปอีกคนนึงทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจว่าไปได้หมดถูกไหมซึ่งจริงๆมันหลักๆผมถ้าความเข้าใจเราคิดว่าเกี่ยวกับการกระทำเนาะ
อืม
แต่ถามว่าเบอร์โทรเกี่ยวกับกรรมไหมเกี่ยวแบบอ้อมๆได้ไหมเพราะอะไรเพราะเวลาเราทายเบอร์ทายโหราศาสตร์ถ้าเราเข้าใจโหราศาสตร์เราจะเริ่มรู้ว่าจริงๆหลักโหราศาสตร์หรือคนที่เข้าใจโหราศาสตร์จริงๆคือโหราศาสตร์คือการทายกรรมแล้วทายเบอร์โทรเนี่ยมันทำไมมันไปตรงกับคนคนนั้นล่ะนิสัยแบบไหนสวยเรื่องอะไร
อืม
ดีเรื่องอะไรทำไมมันรู้ล่ะซึ่งมันก็เกี่ยวกับกรรมของคนคนนั้นสิ่งที่เขาปฏิบัติสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกสิ่งที่เขาทำแล้วมันได้ผลลัพธ์แบบไหนล่ะนั่นอาจจะเป็นกรรมสมมุติคนมี5เยอะๆเป็นเลขดีเนาะแต่ว่ามีเยอะไปบางทีทำให้เขาเป็นคนคิดมากคิดฟุ้งซ่านก็ได้
ครับ ครับ
เรียนเก่งมีสมาธิที่ดีก็ได้นะแต่มีมากไปกลายเป็นคิดเยอะคิดละเอียดเกินไปทำอะไรช้าก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูองค์ประกอบ7ตัวเนาะแต่นี้คือพูดให้ฟังแบบคร่าวๆหยาบๆหรือคนที่มี 1661หรือมีหลายๆคู่1661อาจจะคิดมากก็ได้เก็บรายละเอียดคิดเยอะทบทวนบ่อยทำอะไรช้าจากการที่คิดเยอะทบทวนหลายครั้ง
อ๋อ
และการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันช่วยแก้กรรมได้จริงไหมพี่
สำหรับผมเนาะไม่ได้ช่วยแก้กรรมไปเกี่ยวอะไรอะทำไปแล้วทำเรื่องเลวไปแล้วเปลี่ยนเบอร์แล้วมันหนีได้เหรอมันมีนัยยะที่เกี่ยวข้องกับกรรมเช่นทำไมเปลี่ยนเบอร์แล้วเขาถึงเริ่มโชคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้เริ่มได้ในสิ่งที่เขาต้องการที่เขาขอหรือเปลี่ยนแล้วซวยเลยก็ได้ในกรณีที่แบบอาจจะเปลี่ยนเบอร์ไม่มงคลหรือเปลี่ยนผิดอะนะมงคลแต่ผิดกับที่ต้องการผิดกับอาชีพกลายเป็นทำให้ไม่ได้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มันก็มีผลเกี่ยวข้องกับกรรมเหมือนกันเพราะมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะมันเหมือนกับมันเป็นการถอดรหัสกรรมอะมีเรื่องนึงที่ต้องบอกมันเป็นเรื่องแปลกเบอร์มงคลไม่ใช่แค่ว่าเปลี่ยนแล้วได้ตามที่เราขอนะพิสูจน์ได้มากกว่านั้นคือเช่นอาจารย์นิติกิจเขาเป็นระดับปรมาจารย์เนาะเป็นระดับคนคิดค้นศาสตร์ไม่ใช่แค่พี่ชายผมอะเอาจริงพี่ผมเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบบอกชอบสอนเนาะเป็นครูเนาะเมื่อเราเรียนรู้จากโหราศาสตร์มากพอเราจะรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับกรรมเป็นรหัสกรรมของแต่ละคนเป็น
ครับ อืม
DNA ของแต่ละคนถ้าเราเห็นจากเบอร์เขาแล้วและเราเห็นพฤติกรรมเพราะว่าพี่ผมจะซักถามทุกคนไงถ้าคนไหนมักทำบุญสวดมนต์กรวดน้ำเป็นทำบุญเยอะทำบุญบ่อยชอบช่วยเหลือคนตลอดเลยการเปลี่ยนเบอร์พี่ผมจะพูดว่ามันเกี่ยวข้องกับกรรมตรงที่มันเหมือนกับเราเป็นแค่สะพานบุญนะเราไปทำให้แบบเหมือนมีทางของบุญวิ่งมาหาเขาก็ได้ใช้บุญเลยก็เคยถามว่าแบบแปลกๆที่เราอึ้งไปเลยนะก็คืออย่างที่พูดบ่อยๆคืออาจารย์นิติกิจเปลี่ยนแล้วถูกหวย30กว่างวดติดแล้วเยอะมากๆเขาถูกเยอะมากๆก็ถามเขาพี่ชายก็บอกว่ามึงไปซักประวัติก่อนเขาทำบุญเดือนละเป็นแสนเขาเป็นเศรษฐีเขาเป็นคนบ้าเล่นหวยเขาเป็นคนถูกหวยบ่อยอยู่แล้วไม่มีเราก็ถูกหวยบ่อยได้ไปสัมภาษณ์คนนั้นมาเขาพูดเลยว่าการที่ฉันจะถูกหวย10งวดติดอ่ะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะเขามีพื้นอยู่แล้ว
ครับ
เขาถูกหวยเยอะอยู่แล้วเขาถูกหนักอยู่แล้วเพราะเขาเล่นเยอะด้วยไงมันก็มีโอกาสถูกเยอะก็เป็นแบบมันเรียกว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติอะเนาะแต่เขาบอกว่ามันแปลกที่ว่ามันการจะถูกถึง10ครั้งติดต่อกันในชีวิตเขามันเคยเกิดขึ้นแต่เขาบอกว่ามันยากมากๆนะแต่นี่ล่อไป30กว่างวดติดเนี่ยเขาก็งงเหมือนกันนะมันก็เป็นเรื่องแปลกที่ผมแค่มาเล่าสู่กันฟังเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะหรือผมไปเจอแบบอย่างพี่บุ๋มปนัดดาหรือมีดาราบางท่านที่แบบเขาทำความดีมาเป็นระยะเวลานานแล้วพี่ผมไปฟันธงว่าดีแล้วสุดท้ายเขาใช้แล้วชีวิตเขาก็ดีจริงๆเขาก็มารีวิวซึ่งเยอะนะพี่ผมพูดเสมอว่าถ้าเกิดว่าเราเปรียบรถยนต์เป็นเบอร์โทรศัพท์ทุกวันนี้คุณแค่ขับมอเตอร์ไซค์ไงมันก็ตากแดดตากฝนก็ไปได้เหมือนกันแต่วันหนึ่งฉันหยิบโตโยต้าให้ฉันหยิบแคมรี่มาให้ก็ดีกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมปลอดภัยกว่าเดิมฉันเอาเฟอร์รารี่มาให้คุณมีเงินซื้อระดับเดือนละ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
2-3 แสนเหมือนคุณขับเฟอร์รารี่แต่ถ้าเรื่องไม่มีตังเติมน้ำมันไงไม่มีบุญจะใช้ได้ไงอ่ะอันนี้คือสิ่งที่พี่ผมสอนผมและเปรียบเปรยให้ผมฟังเฉยๆแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยู่วงการนี้มาระดับ10กว่าปีผมอยู่ในฐานะพ่อค้าผมไม่ใช่หมอดูเนาะมันมี
อืม
question mark แต่หลายๆครั้งที่พี่ผมเองก็พิสูจน์แล้วสั่งสอนทำให้ผมได้เห็นว่ามันก็เกิดขึ้นได้แต่แค่ว่าเราต้องเข้าใจเรื่องกรรมให้มากพอ ซึ่งผมก็ได้มาหัดเรียนแล้วมาหัดใช้ซึ่งหลังจากที่เราได้ลองเรียนอ่ะสิ่งหนึ่งคือมันเริ่มเข้าใจคำว่ารหัสกรรมแบบที่พี่ชายพูดเลยสมมติเรามาเรียนตอนอายุเยอะแล้วอ่ะ20 ปลายๆแล้วอ่ะพอได้เรียนปุ๊บสิ่งที่เห็นคือมันมีอาการเจ็บป่วยผมจะมีจุดบอดที่ปอดกับกระดูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะของดวงคนแบบนี้แบบนี้เชื่อไหมว่าผมมีข้อเสียแบบนั้นตั้งแต่เด็กและเจอเรื่องที่เจ็บป่วยหนักๆก็มาจาก2จุดนี้ตลอดซึ่งก็เลยเออว่ะแล้วผมก็เลยไปดูของคนอื่น
ครับ ครับ อืม
เขาจะมีข้อเสียตรงมดลูกนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือคนโบราณมันจะไม่ได้ระบุเป็นอวัยวะไงแต่ในโหราศาสตร์เป็นศาสตร์พันปีเนาะมันจะเป็นการระบุตำแหน่งว่าบริเวณช่วงล่างลงไปจนถึงตรงนี้ตรงนี้จะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่ผมเริ่มเชื่อมโยงว่าเอาจริงๆมันก็เป็นการอ่านรหัสกรรมแต่แน่นอนคุณเปลี่ยนรหัสกรรมไม่ได้ให้คุณทำใจไว้เถอะว่าชาตินี้คุณต้องมาใช้กรรมที่ผมเคยพูดกับผมว่าการที่เขาโดนคนโกงเงินเป็น10ล้านอันนี้เขาเรียกว่าวิบากกรรมที่หยาบที่สุดวิบากกรรมที่ถือว่าเป็นเลเวลแรกตอนนั้นเขาไล่ให้ผมฟังผมจำไม่ได้นะมีอะไรบ้างเช่นเงินเสียเงินเสียของรักเสียคนรักอะไรอย่างเงี้ยติดคุกแล้วพิการแล้วก็เสียชีวิตพี่ผมบอกว่าเราทำกรรมมาไม่เหมือนกันแล้วเราต้องมาชดใช้ไม่เหมือนกันอย่างที่เขาพยายามสอนเรื่องบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรอันนี้เป็นการเจรจากรรมเหมือนให้เขามาตามหนี้เราเนาะแต่เราพยายามจ่ายบางทีจากที่เราจะต้องเสียชีวิตเหลือเป็นแค่ติดคุกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของโลกวิญญาณที่ผมเองก็ไม่ได้ว่าเข้าใจ
ครับ ครับ อา อ๋อ อา อ๋อ ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดพูดให้ฟังเพื่ออยากให้คนได้เห็นแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็อยากที่จะแบ่งปันแล้วให้ทำใจว่าวันหนึ่งถ้าคุณเสียแค่เงินคุณเจอวิบากกรรมไม่ได้ใหญ่หรอกไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยจะได้มีสติ
อืม ทำไมพี่ทีถึงพูดว่าไม่ยอมเปลี่ยนเบอร์ให้ใครง่าย
ปกติแล้วผมไม่รับเปลี่ยนเบอร์อันนี้ทุกคนคงรู้
ๆครับ
ใครมาเจอผมใหญ่ค้ำฟ้าแค่ไหนมาขอผมก็ไม่ให้คือ ผมจะพูดว่าคนที่ผมจะเปลี่ยนให้ต้องมีบุญคุณเท่านั้นเพราะผมรู้ว่าการเปลี่ยนเบอร์จะต้องรับกรรมแล้วกรรมมันต้องจ่ายเท่าไหร่ต่อให้ผมรับเงินคุณมา
ทำไมอะพี่ ครับ
50,000 แต่กรรมคุณอ่ะมันเล่นเอาผมซะรถชนหนักเลย 50,000 มันก็ไม่ได้พอหรอกที่ได้เงินมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงไม่อยากรับกรรมเพราะผมไม่ใช่คนที่นั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยได้ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นหมอดูต้องเป็นอาชีพรับกรรมเขาต้องถนัดไปปล่อยออกเนาะซึ่งผมยังปล่อยออกไม่เก่งขนาดนั้นก็เลยยิ่งไม่อยากรับใหญ่แต่คนที่ผมจะเปลี่ยนให้เอาจริง
อืม
case study ในชีวิตเลยนะผมเปลี่ยนไม่บ่อยเนาะอย่างแบบในช่วง
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาผมเปลี่ยนไปแค่ 2-3 คนเองและใน 2-3 คนนั้นอ่ะคนนึงเปลี่ยนปุ๊บได้โปรเจกต์พันล้านมีคนต่างชาติมาเจอบอกอีกวันรุ่งขึ้นกูเจอแม่งเฉยเลยลงทุนเป็นพัน
อืม
อีกคนนึงเขาชอบปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วแกแก่แล้วนะแกพูดว่ายอดขายแกเพิ่ม10
ครับ
เท่าและแกพูดคำหนึ่งว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแกขายหมอเสงและผมก็รู้ว่าอาชีพแกไม่ได้ขายหมอเสงแกทำไปเล่นๆเพราะว่าเมียแกเป็น
โห อ่า
ID หลักเมียเขาทำจริงจังแต่เขาไม่ได้ทำจริงจังเขาบอกว่าอยู่ดีๆคนที่เขาไปเจอสั่งของเขาแล้วเขาบอกว่าไปมาอยู่ดียอดขายเขาเพิ่มขึ้น10
อืม
เท่าในเดือนนั้นเลยตอนผมไปเจอเขารอบ2เขาเดินกลับมาหาผมแล้วพูดว่าทีทำยังไงก็ได้ให้งานผมน้อยลงแต่ผมก็บอกว่าผมทำไม่เป็นครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เขาได้ทั้งสองคนนี้คือเขาเป็นคนดีคุณคิดว่าคนที่จะเปลี่ยนเบอร์ให้คนแบบผมผมไม่ได้คิดเงินเขานะเปลี่ยนให้เฉพาะคนดี
ครับ
คนทำบุญคนปฏิบัติแล้วเขาก็ได้แบบนั้นจริงๆจะมาให้ผมโกหกเหรอสาบานให้ตายเลยว่า2คนนี้ผมไม่ได้โกหกและใน 2-3 ปีนี้ผมเปลี่ยนคนไปแค่ 2-3 คนเองเพราะผมจำไม่ได้แต่รู้ว่าน้อยเพราะผมไม่ค่อยได้คุยกับใครแบบมานั่งเปลี่ยนให้ทุกคนจะรู้ว่าเดินมาหาผมเพราะผมเป็นเจ้าของเว็บ
อืม
Decoder เป็นเจ้าของตลาดเบอร์มงคลมีแต่คนอยากจะให้ผมเปลี่ยนแต่ทุกคนจะรู้เลยไปเจอหมอดูผมได้ไหมครับผมคัดมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เพราะผมไม่ทำอาชีพรับกรรม ผมรู้ว่ามันต้องเจ็บหนักกว่านั้นบางทีคนถามเสียค่าหมอดู1599ผมบอกอย่าไปงกเลย
อืม
ตอนคุณเอากรรมให้เขาไม่รู้มันไปท่าไหนกรรมเบาเขาก็โชคดีกรรมหนักเขาก็ต้องรับเยอะโคตรคุ้มเลยจ่าย1599แลกกับเอากรรมออกจากตัวแล้วก็ไม่รู้มาเมื่อไหร่อย่างเรื่องกรรมเนี่ยผมไม่รู้นะผมพยายามพูดเรื่องนี้ซ้ำๆแล้วกันผมเคยทดลองเอาบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรมาสวดคือเรื่องของเรื่องอาจารย์นิติกิจมาเล่าเนี่ยมากับพี่ตลอดอ่ะเพราะผมไม่ใช่เด็กชอบสวดมนต์เนาะ ไม่ได้คนเคร่งปฏิบัติเขาบอกว่าใครสวดบทสอนเจ้ากรรมนายเวรวันละ3จบแล้วจะได้ดีแล้วเขาพูดกับผมก่อหูมาตลอดเลยทีทำอะไรมึงต้องกรวดน้ำกรวดน้ำแล้วจะได้ดีต้องกรวดน้ำเท่านั้นนะทีพูดกับตัวเองเดี๋ยวจะสวด3จบเลยแล้วก็จะแถมบทคาถาของหลวงปู่ดูด้วยแล้วก็จะกรวดน้ำแล้วจะนั่งสมาธิ5นาที10นาทีทำเงี้ยบอกจะทำ10วันติดมันไม่รู้สิตอนนั้นมันมีความฝันแปลกๆมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับชีวิตเนาะไม่เล่า
ครับ
detail ตรงนั้นเอาเป็นว่าผ่านไปวันที่7เรื่องบางเรื่องครับผมดิวอยู่เป็นปีผมส่งผู้ใหญ่ 4-5 คนขึ้นไปดิวไม่จบผู้ใหญ่ 4-5 คนนั้นผมทิ้งเรื่องไว้4เดือนไม่มีใครติดต่อมาแต่ประมาณวันที่7หรือวันที่8ติดต่อมา3คนแล้วให้ผมประชุมให้ผมเจอกับจัดซื้อให้ผมเจอนู่นเจอนี่จนผมปิดดิวสำเร็จแล้วทำให้ผมมีเงินกินฟรีๆเดือนละหลายแสนบาทจากโปรเจกต์นั้นงงไหม
อ่า
มันแปลกแล้วก็ต้องพิสูจน์แต่ถามว่าจะให้ผมมีคำตอบแบบวิทยาศาสตร์ผมไม่ได้มีให้อะแต่นี่คือความจริงที่ผมเจอผมสาบานได้ว่าผมลองแล้วผมเจอทำให้ทุกวันนี้ผมเลยมี
ครับ
mindset ที่เปลี่ยนไปอย่างเรื่องสวดมนต์ว่าแบบเจอใครถ้าแนะนำได้ผมก็แนะนำถ้าชีวิตคุณดีได้ผมก็ happy แต่ผมไม่ได้การันตีอะไรเพราะผมไม่ได้รู้อะไรผมไม่ใช่คนเห็นผีเจรจากรรมไม่ได้
สวดบทกรวดน้ำแล้วเราต้องกรวดน้ำจริงด้วยทุกครั้งไหมพี่
คิดว่าความหยาบความละเอียดของจิตคนไม่เท่ากันน่ะกรวดน้ำไปเถอะคุณไม่ได้เก่งระดับนั้นน่ะเขาเรียกกรวดแห้งถูกไหมผมคิดว่าการมี
ครับ
action ดีกว่าเพราะอาจารย์นิติกฤตเคยบอกว่าทำไมต้องกรวดน้ำเพราะเขาบอกว่าวิญญาณหรือเจ้ากรรมนายเวรบางดวงเขาต่ำแล้วเขาหยาบจนเขาไม่สามารถรับได้ถ้าเราไม่มี action ให้เขาเห็นเขาไม่สามารถร่วมอนุโมทนากับเราได้
เหมือนเขาไม่เข้าใจการพูดของเรามากกว่า
คงเป็นอย่างนั้น คงเป็นอย่างนั้นอันนี้ไม่รู้ไงผมไม่เคยคุยกับเทวดาได้แต่จากที่เราฟังจากคนที่เราเชื่อถือนับถือแล้วบอกต่อปฏิบัติให้ถึงแค่นั้นเองการเปลี่ยนเบอร์ไม่เกี่ยวกับกรรมไม่เกี่ยวกับการแก้กรรมใดๆทั้งสิ้นแต่แค่ว่าจากสถิติที่เราเปลี่ยนแล้วเขาได้สิ่งดีๆคิดว่าเขาได้เบิกบุญของเขาออกมาใช้ในเร็วขึ้น
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เปลี่ยนไปถ้าคนนี้มันไม่ทำความดีไม่ค่อยมีบุญมันจะเอาจากไหนมา แค่นั้นเองเพราะอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะเห็นเนาะเนี่ยตอนนี้ไปสมัครโกเอนก้าไปนั่งสมาธิ10วันแล้วพวกเนี้ยผม action หมดเลยจากที่เมื่อก่อนผมไม่เคยสนใจแต่ตอนนี้ผมเริ่มสนใจว่ามันอาจจะมีอะไรพวกนี้อยู่ก็เลยแบบอยากศึกษาอนาคตมาถามใหม่ผมอาจจะไม่ได้ตอบแบบนี้แล้วก็ได้
อืม